สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการออกเสียงสระแอ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับฐานกรณ์กันก่อนนะคะ ฐานกรณ์คือคำใช้เรียกอวัยวะต่างๆในช่องปากที่ใช้ในการออกเสียง ให้ทุกคนฝึกปฏิบัติตามครูนะคะ เอาปลายลิ้นไปแตะตรงด้านหลังของฟันล่าง อ้าปาก แล้วก็เปล่งเสียงออกมา แอะ แอ ทุกคนดูปากครูนะคะ แอะ แอ ไหนทุกคนลองออกเสียงสิคะ ต่อไปเราจะมาฝึกบริหารอวัยวะในการออกเสียง โดยการบริหารปาก ให้ทุกคนเหยียดริมฝีปากในลักษณะยิ้ม สลับกับทำปากห่อกลม แต่ริมฝีปากปิดสนิท ทำหลายครั้ง ช้าๆ และเร็วขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนทำตามครูนะคะ ต่อไปให้ทุกคนอ้าปากหรือเหยียดริมฝีปากบนและล่างให้ตึงโดยการเปล่งเสียงดังต่อไปนี้ แอะ แอ ทุกคนดูปากครูนะคะ แอะ แอ อีกครั้งนะคะ แอะ แอ ไหนทุกคนลองทำตามสิคะ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับสระแอกันนะคะ สระแอเป็นสระเสียงยาว ออกเสียงว่า แอ ทุกคนออกเสียงยาวๆนะคะ แอ อีกครั้งนะคะ แอ ไหนทุกคนลองออกเสียงตามสิคะ ซึ่งมีอีกเสียงหนึ่งที่คู่กัน นั่นก็คือ สระแอะ สระแอะเป็นสระเสียงสั้น ออกเสียงว่า แอะ ทุกคนดูปากครูนะคะ แอะ อีกครั้งนะคะ แอะ ไหนทุกคนลองออกเสียงสิคะ ต่อไปเรามาฝึกสะกดคำกันนะคะ คำแรกเป็นสระเสียงสั้น คือคำว่า แกะ กบวกสระแอะ อ่านว่า แกะ อีกครั้งนะคะ กบวกสระแอะ อ่านว่า แกะ ก แอะ แกะ ไหนทุกคนลองพูดตามสิคะ คำที่สองเป็นสระเสียงยาว คือคำว่า แก กบวกสระแอ อ่านว่า แก ก แอ แก ทุกคนลองพูดตามนะคะ คำต่อไปเป็นสระเสียงสั้น คือคำว่า แพะ พอ บวกสระแอะ อ่านว่า แพะ พอ แอะ แพะ อีกครั้งนะคะ พอ แอะ แพะ ทุกคนออกเสียงตามนะคะ คำต่อไปเป็นสระเสียงยาว คือคำว่า แพ พอ บวกสระแอ อ่านว่า แพ อีกครั้งนะคะ พอ แอ แพ ไหนทุกคนลองพูดตามสิคะ คำต่อไปเป็นสระเสียงสั้น คือคำว่า และ ลอ บวกสระแอะ อ่านว่า และ ลอ บวกสระแอะ อ่านว่า และ อีกครั้งนะคะ ลอ แอะ และ ทุกคนออกเสียงตามนะคะ คำสุดท้ายเป็นสระเสียงยาว คือคำว่า แล ลอ บวกสระแอ อ่านว่า แล อีกครั้งนะคะ ลอ บวกสระแอ อ่านว่า แล ลอ แอ แล ทุกคนออกเสียงตามครูนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกแยกเสียงกันนะคะ เสียงคู่แรกคือคำว่า แกะ สระเสียงสั้น กับคำว่า แก สระเสียงยาว คู่ต่อไปคือคำว่า แพะ สระเสียงสั้น กับแพ สระเสียงยาว และสระเสียงสั้น กับคำว่า แล สระเสียงยาว ทุกคนเห็นหรือยังคะว่าทำไมเราต้องออกเสียงให้ถูกต้อง เพราะในภาษาไทยถ้าเราออกเสียงผิด ความหมายก็จะผิดตาม เหมือนกับคำที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตรงนี้ ต่อไปเราลองมาทำแบบทดสอบกันนะคะ ครูจะออกเสียงให้ฟัง แล้วให้ทุกคนวงกลมคำที่ได้ยิน
คำที่หนึ่ง
คือคำว่า แกะ แกะ อีกครั้งนะคะ แกะ คำที่สอง คำว่า แพ แพ อีกครั้งนะคะ แพ คำที่สาม คำสุดท้าย คำว่า แล แล ครั้งสุดท้ายนะคะ แล
ต่อไป
เรามาดูเฉลยกันนะคะ คำที่หนึ่งเป็นสระเสียงสั้น อ่านว่า แกะ คำที่สองเป็นสระเสียงยาว อ่านว่า แพ คำที่สามเป็นสระเสียงยาวเช่นกันค่ะ อ่านว่า แล ไหนใครถูกทุกข้อบ้างคะ สำหรับคนที่ผิดไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถเรียนรู้กันใหม่ได้ค่ะ
ต่อ
ไปเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เสริมกันนะคะ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่า แก่ กอ แอ แก ไม้เอก แก่ แก่ คำที่สอง คำว่า แม่ มอ แอ ไม้เอก อ่านว่า แม่ แม่ คำที่สาม คำว่า แขน ขอ สระแอ นอหนู ขอ แอ นอ อ่านว่า แขน แขน คำต่อไป คำว่า แมว มอ แอ วอ อ่านว่า แมว แมว คำต่อไป คำว่า แก้ว กอ แอ วอ แก้ว ไม้โท แก้ว อีกครั้งนะคะ แก้ว คำต่อไป คำว่า แว่นตา วอ แอ นอ แวนไม้เอก แว่น บวกกับคำว่าตา อ่านว่า แว่นตา แว่นตา คำต่อไปคือคำว่า กาแฟ ฟอ บวกสระแอ อ่านว่า แฟ เติมคำว่า กา บวก แฟ กาแฟ อีกครั้งนะคะ กาแฟ คำต่อไปคำว่า แบมือ บอบวกสระแอ อ่านว่า แบ แบบวกมือ แบมือ แบมือ คำสุดท้ายนะคะ คำว่า แจกัน จอบวกสระแอ อ่านว่า แจ แจ บวกคำว่ากัน กลายเป็น แจกัน อีกครั้งนะคะ แจ
ต่อไป
กันไปครูจะให้ทุกคนทำแบบทดสอบการออกเสียง โดยครูจะกำหนดคำให้จำนวน ห้า คำ แล้วให้ทุกคนออกเสียงให้ครูฟัง ทุกคนลองตรวจสอบดูนะคะ ว่าเสียงที่ตนเองออกนั้นถูกต้องหรือไม่ ครูจะเฉลยให้ฟัง คำที่หนึ่ง อ่านว่า แพ แพ คำที่สอง อ่านว่า แล แล คำที่สาม อ่านว่า แม่ แม่ คำที่สี่ อ่านว่า แขน แขน คำที่ห้า คำสุดท้าย อ่านว่า แมว แมว เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ทุกคนได้เรียนกันไปแล้ว ครูหวังว่าทุกคนจะสามารถพูดออกเสียงสระแอได้อย่างถูกต้อง และสามารถนำคำศัพท์ที่ครูสอนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สวัสดีค่ะ